สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Terraria Tip ความจริงผมไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะครับว่า Terraria Tip เนาะแต่ว่าวันนี้ก็ในที่สุดก็ได้พูดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมหายจากการทำคลิปไม่ว่าจะเป็นการรีวิวพูดถึงไอเทมต่างๆ ในเกม Terraria เนี่ยก็ประมาณ 1 เดือนได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาเวลาไปทำ Terraria Diary แทน แต่ว่าในที่สุดผมก็ได้ทำ Diary เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะกลับมาทำ Terraria Tip สักที และในวันนี้ครับก็เปิดคลิปด้วยอะไรที่มันโหดๆกันหน่อย ความจริงไม่ได้โหดหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มีการถกเถียงกันมาในชุมชนของผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมได้โพสต์รูปนี้มา แล้วหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับ บวกกับพูดประมาณว่า เฮ้ย ความจริงคทา Wand of Sparking เนี่ย มันเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะในตอนเริ่มเกม และในเวอร์ชัน1.4 คทานี้ก็ได้ถูก buff มาเพิ่มเติมขึ้นไปอีก และก็มีบางคอมเมนต์ที่เหมือนกับโยนความห่วยไปให้อีกคทาหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นผมหมายถึงคทา Amethyst Staff นั่นเอง ซึ่งพอผมไปดูข้อมูลแล้วก็พบว่า 2 คทานี้มันมี damage ที่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเมื่อ damage เท่ากันแล้ว เดี๋ยวผมขอลองเอา 2 คทานี้มาลองต่อสู้กันดีกว่า มาดูกันสิว่าระหว่าง 2 คทานี้คทาไหนจะดีกว่ากัน และคทาไหนจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคทาที่ห่วยที่สุดในเกมนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรามาเปิดเรื่องด้วยคทาอันแรกกันก่อนเลยครับ นั่นคือ Amethyst Staff ซึ่งเป็นคทาที่เราสามารถ craft ได้ในช่วงเริ่มต้น ที่ผมพูดว่าเริ่มต้นเนี่ย ก็เพราะว่าวิธีการ craft มันค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพียงแค่ใช้ copper bar 10 แท่ง มาผสมกับอัญมณี Amethyst ทั้งหมด 8 ก้อน และมา craft ที่ทั่งตีเหล็กที่เป็น iron หรือว่า lead ก็ได้เนาะ เราก็จะสามารถ craft Amethyst Staff ได้แล้วล่ะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว ในจำนวนคทาอัญมณีทั้งหมด Amethyst Staff เป็นคทาอัญมณีที่มี damage ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาคือ Wand of Sparking ซึ่งนี่ก็เป็นคทาที่เราสามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเหมือนกัน แต่อันนี้จะต้นเกมมากกว่านะครับ เพราะคทานี้มันจะอยู่ในกล่องธรรมดานั่นแหละครับ กล่องสีน้ำตาลนี่แหละ ที่มันจะเรียงรายอยู่ในโลกใบนี้ โดยเราจะมีโอกาสเจอ 1 ใน 12 กล่องนั้น หรือถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมีอยู่ที่ 8.33%ซึ่งต้องบอกไว้เลยนะครับ เพียงแค่กล่องที่เรียงรายอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มันก็มีมากมายอยู่พอตัวอยู่แล้ว อย่างน้อยถ้าเราเดินไปฟากหนึ่งของ map เราก็จะมีโอกาสได้ Wand of Sparking อย่างแน่นอน ทีนี้เรามาเปรียบเทียบอย่างแรกกันก่อนเลยครับ นั่นคือการหายากนั่นเอง เอาจริง ๆ แล้ว Wand of Sparking ที่ผมได้พูดไป ถ้าใครเล่นในโลกที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะหาค่อนข้างจะยากหน่อย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่า Wand of Sparking จะหายากก็ตาม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โลกที่คุณผู้ชมเล่น ไม่มีแร่ copper คุณผู้ชมก็จะไม่สามารถ craft Amethyst Staff ได้อีกต่อไป เนื่องมาจากว่าคทาอัญมณีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงงอยู่พอตัวนะครับ เพราะมันต้องใช้แร่นั้น อัญมณีนั้นๆ ถึงจะสามารถ craft คทาอัญมณีได้ อย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมอยากจะ craft Ruby Staff คุณผู้ชมต้องมี Gold Bar 8 แท่ง และอัญมณี ruby หรือว่าทับทิมนั่นเองครับ และ damage ที่ได้นั่นคือ 21 damage แต่ถ้าเรามาดู Diamond Staff ที่ใช้แร่แพลทินัม 10 แท่ง และใช้ diamond ทั้งหมด 8 ก้อน เราก็จะได้ Diamond Staff ที่มี damage 23 นะครับ คือแบบ damage มันผันผวนไปตามอัญมณีและแร่นั้นๆ แบบเยอะมากๆ และเราก็จะสังเกตได้ว่ามันต้องใช้แร่นั้นๆ ในการ craft คทานั้นๆ อีกด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าโลกของคุณดัน gen แร่ออกมา แล้วแร่แรกนั้นเป็นแร่ tin ก็เรียกได้ว่าแทบจะจบเกมกันเลยทีเดียวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะตกปลานะครับ เพื่อให้ได้กล่องธรรมดาขึ้นมา และทำการเปิดกล่องธรรมดานี้ให้ได้แร่ copper นั่นเองครับ ซึ่งนั่นมันจะทำให้วิธีในการ craft Amethyst Staff มันยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวมากๆ นี่ก็ยังไม่นับ process ในการหาอัญมณี amethyst การหาแร่ copper ที่เป็นแร่ดิบ แล้วก็นำแร่ดิบๆนั้น ไปเผาและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรูปแบบแท่ง ก่อนที่เราจะต้องหาแร่ iron หรือว่าแร่ lead ในการทำทั่งตีเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วก็นำเอา 2 item นี้มารวมกัน กลายเป็นคทา amethyst แตกต่างกับ Wand of Sparking ที่เราสามารถหาเจอได้ในการเปิดหีบเท่านั้น และบางทีเราอาจจะเจอได้จากกล่องแรกที่คุณทำการเปิดซะด้วยซ้ำดังนั้นคะแนนข้อได้เปรียบของ Wand of Sparking ก็จะมีมากกว่าแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น 1 คะแนนให้กับ Wand of Sparking เนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 2 กันดีกว่า นั่นคือการตีบวกแล้วก็ damage เบื้องต้นนั่นเองครับ โดยขอเริ่มที่ Wand of Sparking กันก่อน เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับ มันจะเป็นการปล่อยสะเก็ดไฟออกมา แต่ว่าสะเก็ดไฟนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดีพอตัวเลยแหละครับ เพราะนอกจากว่าสะเก็ดไฟนี้มันจะสามารถตีทะลุศัตรูได้ถึง 1 ตัวแล้ว มันยังมีโอกาสที่ศัตรูจะติดอยู่ในสถานะติดไฟด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็นับได้ว่าเป็น damage over time ไปอีก และนอกจากนั้นคทานี้ยังมีโอกาสติด critical ถึง 14%และยังมีความเร็วในการตีที่ค่อนข้างจะเร็วพอตัวอีกด้วยนะครับ เพื่อคุณผู้ชมคิดว่าผมลำเอียงเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนละกันเนาะว่าเกณฑ์ในการรีวิวครั้งนี้นะครับผมใช้ชุดที่เหมือนกัน Equipment เหมือนกัน Accessory เหมือนกัน และทำการตีบวกทั้ง 2 อาวุธนี้ในค่าที่เหมือนกันนั่นคือ Demonic นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเราไปที่ Amethyst Staff กันดีกว่าครับสำหรับ Amethyst Staff เมื่อเราทำการใช้แล้ว มันจะเป็นการปล่อย Amethyst Bolt ออกไป ซึ่งมันจะเป็นลูกบอลสีม่วงพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับ เอาจริง ๆ แล้วมองแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละครับ ว่าคทาไหนมันดีกว่ากัน เพราะว่า Amethyst Bolt ไม่ได้มีความสามารถในการยิงทะลุ มันไม่ได้มี debuff เสริมเข้ามา นอกจากนี้แล้ว Critical Chance ยังมีเพียงแค่ 4%และ Use Time เนี่ย ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆถึง 40 นะครับ ถึงขนาดตัววิกิเองยังบอกว่า very slow เลยด้วยซ้ำ และนอกจากนี้พอเอามายิง monster ทั่วไปเนี่ย เราจะรู้เพิ่มเติมไปอีกนะครับ ว่านอกจาก use time จะช้าแล้ว ลูกกระสุนที่พุ่งออกไปเนี่ยมันยังช้าอีกนะครับ ซึ่งนั่นมาทำให้เวลาศัตรูขยับแล้ว แล้วเรายิงลูกกระสุนออกไปแล้ว ลูกกระสุนมันไม่โดน monster มันหลบไปก่อน อะไรอย่างนี้ นอกจากนี้โดยอัตรา critical chance ที่มีน้อยมากๆ พลังการโจมตี base ก็น้อยอยู่แล้ว มันเลยทำให้การตีมอนแต่ละทีมันใช้เวลาที่ค่อนข้างนานมากๆ ต่างจาก Wand of Sparking ที่มันค่อนข้างจะตรงกันข้ามในทุกๆทางนะครับ ทั้งการโจมตีที่สามารถทะลุได้ ความเร็วในการโจมตีที่ค่อนข้างสูง และยังมีสถานะเพิ่มเติมในการติดไฟอีก Critical Chance ก็มากกว่าไปอีก 10%มันจะมีข้อเสียอยู่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ก็คือ Visualization หรือว่าพลังในการโจมตีของมันเนี่ย เราแทบจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ คือเราต้องโฟกัสสักเล็กน้อยนี่แหละ เราถึงจะเห็นประกายไฟที่ออกมาเล็กน้อยนะครับประมาณนั้น นอกจากนี้ระยะความไกลในการโจมตีเนี่ย อันนี้ก็ยังน้อยกว่า Amethyst Staff ไปอยู่พอตัวเลยแหละ แต่มันก็สามารถแก้ไขได้โดยการที่ให้เราเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับ monster มากขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าพูดสรุปโดยรวมทั้งหมดแล้ว Wand of Sparking ก็ยังดีกว่า Amethyst Staff ในด้านนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นข้อสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันครับ นั่นคือการฆ่าบอสนั่นเอง โดยครั้งนี้ผมใช้บอส 2 ตัวด้วยกันครับ นั่นคือ King Slime และ Eye of Cthulhu เดี๋ยวเราเริ่มที่ King Slime กันก่อนเนาะสำหรับบางคนอาจจะถามมาว่า เฮ้ย ลองเอาอาวุธพวกนี้ไปสู้กับ Moon Lord เลยสิครับ ความจริงคือผมอยากทำนั่นแหละครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาขนาดนั้น ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าใครทำมาแล้วเนี่ย ก็ลองบอกกันมาได้ในคอมเมนต์นะ คือไม่ได้อะไรมากหรอกครับ อยากรู้เวลาในการต่อสู้ คืออยากจะรู้ว่าสักกี่ชั่วโมงเชียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอย้อนมาที่บอส King Slime แล้วก็ Eye of Cthulhu ก่อนละกันเนาะ ซึ่งความจริงแล้วมันก็เหมือนกับ section ที่ 2 ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับสำหรับ Wand of Sparking อันนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยแหละครับ เพราะว่าด้วยความที่ Hitbox ของ King Slime นั้นค่อนข้างใหญ่ การโจมตี 1 ครั้งของ Wand of Sparking เนี่ย มันจะทำให้ King Slime มีโอกาสโดน 2 ครั้งนะครับ ก็คือแตบๆ 1 รอบอะไรอย่างนี้ และมันก็จะมีโอกาสติด Critical ที่มากขึ้นด้วย นอกจากนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่ทำให้ King Slime ติดไฟได้อีกนะครับ เหตุผลต่างๆ นานาเนี่ย มันทำให้ผมสามารถปราบ King Slime ได้เร็วมากๆ แล้วก็สำหรับ Eye of Cthulhu นี่ก็ไม่ต่างสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Hitbox มันก็ยังใหญ่อยู่พอตัว นั่นเลยทำให้ Wand of Sparking ก็สามารถกำจัดบอสตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นเลย อาจจะติดอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือตอนที่ Eye of Cthulhu มันพุ่งแล้ว Wand of Sparking ก็อาจจะโจมตีได้ยากสักเล็กน้อย แต่ว่าด้วย use time ที่ค่อนข้างไวนะครับ เพียงแค่ 26 เท่านั้น มันเลยทำให้เราสามารถตีได้รัวๆนะครับ ซึ่งนั่นมันส่งผลให้แม้ว่า Eye of Cthulhu มันจะพุ่งได้เร็วแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถรอดพ้นจากพลังของ Wand of Sparking ได้เลยนะครับ เอาละครับ เราพูดถึง Wand of Sparking ไปแล้ว เดี๋ยวเราพูดถึง Amethyst Staff กันบ้างดีกว่า เอาตรงๆ คือตอนที่ผมสู้กับ King Slime เนี่ย ความรู้สึกเดียวที่ผมรู้สึกเลยนะครับ มันคือนานมากๆ เพราะว่าด้วยความที่ลูกกระสุนเนี่ยมันกว่าจะไปถึงตัว King Slime มันก็นานอยู่พอตัวแล้ว การที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งของ Amethyst Staff เนี่ยมันก็นานกว่าเดิมอีกนะครับ ซึ่งจากที่ผมทำการอัดคลิปแล้วก็มานับเวลากันแล้วเนี่ย จะพบว่า Wand of Sparking ใช้เวลาในการสู้บอสประมาณ 1 นาทีนะครับ แต่ว่า Amethyst Staff มันใช้เวลามากถึง 2 นาทีบวกลบนะครับ คือมันอาจจะมากกว่านี้ หรือว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้ มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการยิงของแต่ละคน แต่สุดท้ายแล้ว Wand of Sparking ก็ตีได้เร็วกว่ามากๆนะครับ 1 นาทีที่ผมพูดไปมันอาจจะเป็น 1 นาทีบวกลบก็ได้ อย่างที่ว่าครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเนาะ และนี่คือผมใช้ Equipment ที่ดีมากๆ บวกกับชุดขั้นสุดนะครับ ลองคิดดูสิครับ ว่าถ้าเราใช้ชุดเริ่มต้น การที่เราฆ่าบอส King Slime ในแต่ละครั้ง มันจะนานสักแค่ไหน และพอพูดถึง Eye of Cthulhu อันนี้คือหนักกว่าเดิมอีกครับ ในช่วงเฟสแรกที่มันทำการปล่อยลูกน้องของมัน คือบางทีลูกน้องเนี่ยมันบังบอสอยู่ครับ และผมยิงไปมันยิงไม่โดน มันยิงโดนมอนแทน อันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วเรื่องต่อมาคือตอนที่มันพุ่ง เรียกได้ว่าแทบยิงไม่โดนครับ ลูกบอลมันไปไหนก็ไม่รู้แล้ว แล้วกว่าจะโจมตีหนึ่งครั้ง ใช้เวลานานมากๆ คือผมต้องใช้วิธีในการกะการโจมตีมันแทน คือสมมติว่ามันพุ่งลงมาด้านล่าง ผมต้องยิงด้านล่างก่อน เพื่อให้มันพุ่งขึ้นมาข้างบน แล้วมันโจมตีผมแทนอะไรแบบนี้ แล้วอันนี้คือผมนับการที่ผมยืนนิ่งๆด้วยนะครับ มันจะทำให้เราสามารถยิงได้ง่ายขึ้นไปอีก ลองคิดดูสิครับ ถ้ามันขยับเนี่ย โอ้โห Amethyst Staff น่าจะยิงโดนยากมากๆเลยแหละครับ แต่ Amethyst Staff ก็ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะ นั่นคือ damage ที่มันไม่ fall off นะครับ Wand of Sparking เวลาเรายิงไปเนี่ย มันจะปล่อยออกมาเป็นสะเก็ดเนาะ แล้วมันจะพุ่งไปสักพักนะครับ ก่อนที่มันจะลงพื้นในอีกระยะหนึ่ง แต่ว่า Amethyst Staff ไม่ได้มีแบบนั้น แต่โดยรวมแล้ว ผมคิดว่า Wand of Sparking ดีกว่าในทุกๆด้านเลยแหละครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และน่าจะเป็นการ confirm แล้วล่ะว่า Wand of Sparking มันดีจริงๆ และมันดีกว่า Amethyst Staff ซะอีกนะครับ และสุดท้ายนี้ Amethyst Staff ก็กลายเป็นอาวุธเวทที่ห่วยที่สุดในเกมแล้วล่ะครับ แต่ว่าอันที่จริงแล้วมันยังมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นคือ Thunder Sapper ที่ damage ของมันยังน้อยกว่า Amethyst Staff ซะอีก แต่ว่ามันสามารถ auto cast ได้ก็คือคลิกซ้ายค้าง แล้วก็ทำการปล่อยไฟฟ้าได้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าใครอยากจะให้ผมเอามาสู้กับ Amethyst Staff อีกทีเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้สักทีนะครับว่า Amethyst Staff สุดท้ายแล้วมันเป็นอาวุธเวทที่ห่วยที่สุดในเกมหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเท่านั้น และผมก็มั่นใจเลยนะครับ ว่าแม้แต่ Amethyst Staff เอง มันก็มีข้อดีและข้อเสียของมัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้ในตอนนั้น ในตอนเริ่มเกม มันอาจจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในเกมก็เป็นได้ เพราะว่าในตอนนั้นมันไม่ได้มีอาวุธชิ้นอื่นแล้วนั่นเองครับ แต่สำหรับผม ผมพูดโดยรวมเปรียบเทียบกับอาวุธทุกอาวุธนะครับว่าสุดท้ายแล้ว Amethyst Staff มันมี damage น้อยที่สุดทำอะไรได้น้อยที่สุด มันก็เลยกลายเป็นอาวุธเวทที่ห่วยที่สุดนั่นเอง คุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะ และถ้าใครกดติดตามกดถูกใจแล้ว ลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดกระดิ่งไว้หรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด หรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยแหละครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม